สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันชาวสิงคโปร์กันนะครับ หลังจากที่กุลวุฒิ วิทิตศานต์ล้มแชมป์โลกชายเดี่ยวคนล่าสุดจากสิงคโปร์อย่าง Loh Kean Yew ไป สองต่อศูนย์ เกม ในแบดมินตันชายเดี่ยวซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด คว้าเหรียญทองประเภทบุคคลเพิ่มไปอีกหนึ่งเหรียญทองครับ โดยเอาชนะ Loh Kean Yew ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ครับ เรามาสรุปผลการแข่งขันแบดมินตันของทีมชาติไทยกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับแบดมินตันซีเกมครั้งนี้ไทยคว้าไปได้ทั้งหมด สี่ เหรียญทอง สอง เหรียญเงินครับ โดยเหรียญทองทั้ง สี่ มาจากประเภททีมหญิง หนึ่ง เหรียญทอง ประเภททีมชาย หนึ่ง เหรียญทอง ประเภทบุคคล สอง เหรียญทองจากหญิงเดี่ยวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์และชายเดี่ยวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ และอีก สอง เหรียญเงินจากหญิงเดี่ยวพิทยาพรชัยวันและหญิงคู่จากสองพี่น้องโมนาอันนาครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันสิงคโปร์กันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่กุลวุฒิชายเดี่ยวดาวรุ่งของไทยเอาชนะแชมป์โลกของพวกเขาไปได้ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันภูมิใจในตัวคุณที่สุด สู้ต่อไปนะ กลับมาพักผ่อน ขอบคุณแบดมินตันสิงคโปร์สำหรับหนึ่งเหรียญเงิน และอีกสามเหรียญทองแดงในซีเกมครั้งนี้ด้วย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ขอบคุณ Kean Yew ที่นำเหรียญกลับมา และต่อสู้อย่างหนักในเกมเพื่อสิงคโปร์ เรารู้ว่าคุณจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในครั้งต่อไป ก่อนอื่นโปรดดูแลตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอ สู้ๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ไม่เป็นไรนะ ค่อยกลับไปคว้าเหรียญทองใหม่ที่กัมพูชา ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า Kean Yew คุณทำได้ดีแล้ว พวกเราทุกคนภูมิใจในตัวคุณมาก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในซีเกมครั้งต่อไป เพื่อเอาชนะพวกเขาทั้งหมด ยินดีด้วยกับความสำเร็จกับเหรียญเงินของคุณ สู้ต่อไปนะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ยินดีด้วย Kean Yew คุณทำได้ดีแล้ว ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้มันไม่สำคัญ อย่างน้อยคุณก็คว้าเหรียญเงินมาได้ในครั้งนี้ หวังว่าในปีหน้าของซีเกมคุณจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ และความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทำได้ดีมาก Loh Kean Yew แต่ผู้เล่นไทยก็สุดยอด เขาคุมเกมตั้งแต่ต้นจนจบ Loh Kean Yew ต้องเฉียบเร็วและดุดันกว่านี้ ขาดสัญชาตญาณนักฆ่าที่เราเห็นตอนคว้าแชมป์โลก แต่ยินดีด้วยสำหรับเหรียญเงินพี่ชาย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ Loh Kean Yew ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในเกมนี้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่ากุลวุฒิเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาคว้าแชมป์เยอรมันโอเพ่นในปีนี้ ดูการแข่งขันโทมัสคัพทั้งหมดของเขา แล้วคุณจะรู้ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาก ฉันคิดว่า Loh Kean Yew และชาวสิงคโปร์ประเมินเยาวชนไทยต่ำไป และก็ได้มีหนึ่งคอมเมนต์มาตอบกลับไว้ว่า ไม่นะ ในฐานะผู้เล่นฉันไม่คิดว่า Loh Kean Yew ประเมินคู่ต่อสู้ชาวไทยของเขาต่ำเกินไป ถ้ามีอะไรที่ฉันคิดว่าประชาชนชาวสิงคโปร์อาจประเมินผู้เล่นไทยต่ำไปก่อนการแข่งขัน ฉันรู้สึกว่า Loh Kean Yew จะไม่ชนะในวันนี้ หลังจากที่ฟกช้ำและหมดพลังกับรอบรองชนะเลิศกับอดีตมือห้าของโลกจากเวียดนาม ความคิดเห็นของคนถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ช่างน่าผิดหวังเป็นที่สุด แล้วมันจะพิสูจน์ได้อย่างไรกับการคว้าแชมป์โลกของเขา ว่าเขาไม่ได้ฟลุกในการคว้าแชมป์ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ โอเค ผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ตรงตามที่ฉันหวังไว้ แต่เราต้องยอมรับความพ่ายแพ้นี้ กุลวุฒิดีกว่าจริงๆในการแข่งขันครั้งนี้ ยินดีด้วยทั้งสองคน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ผู้เล่นไทยคนนี้น่ากลัวมากๆอย่างแน่นอนในอนาคต เขามีศักยภาพที่สูงเกินอายุของเขา Loh Kean Yew ทำได้ดีมาก ไม่ต้องเสียใจไปนะ ฉันรู้ว่าคุณจะกลับมาทำมันได้ดีกว่าเดิม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟอร์มการเล่นของเคียนยิวนั้นไม่ดีเลยจริงๆ ตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแล้ว มันไม่น่าแปลกใจอะไรเลยที่เขาทำได้แค่เหรียญเงินในครั้งนี้ ลองใหม่ครั้งหน้านะ คุณทำได้ดีกว่านี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ดาวรุ่งของไทยคนนี้เขาจะก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับท็อปอย่างแน่นอน การเล่นของเขาน่าสนใจมากๆ ยอดเยี่ยมไปเลยหนุ่มน้อย เหมาะสมกับเหรียญทองแล้วล่ะ และความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวสิงคโปร์คนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูไม่ดีไปทุกอย่าง แต่ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปมันจะดีกว่าเดิม สู้ๆนะ Loh Kean Yew ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ฟอร์มการเล่นของเขาดู drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่เขาคว้าแชมป์โลกมาได้ เกิดอะไรขึ้นกับเขา ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ยินดีด้วย แม้จะเป็นเพียงแค่เหรียญเงิน มันไม่แย่หรอกนะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไทยแลนด์พัฒนาผู้เล่นขึ้นมาได้แข็งแกร่งในหลายๆประเภทในซีเกมครั้งนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่า ฉันไม่คาดคิดว่า Loh Kean Yew จะพ่ายแพ้ด้วยสกอร์นี้เลยจริงๆ เกิดอะไรขึ้นกับเขา กลับมาฝึกฝนกันใหม่เพื่อครั้งต่อไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า กุลวุฒิไม่ใช่นักแบดมินตันโนเนมอีกต่อไป เขาสามารถล้มนักแบดมินตันในระดับ สิบ คนแรกของโลกได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ สิงคโปร์ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้ในครั้งนี้ มันน่าผิดหวัง แต่ช่างมันเถอะ วันนี้เราแย่กว่าจริงๆ ไม่มีอะไรให้แก้ตัว กลับไปพักผ่อนและออกไปสู้ใหม่นะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฟอร์มการเล่นตอนชิงแชมป์โลกของเขาหายไปแล้วจริงๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า Loh Kean Yew อาจจะเหนื่อยล้าจากรอบรอง ฉันแค่มองโลกในแง่ดี คุณทำมันได้ดีแล้วนะ สถานการณ์ในตอนนั้น ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณในสิ่งที่คุณทำเพื่อชาวสิงคโปร์ การแพ้เป็นเรื่องธรรมดาในการแข่งขัน จงมีความสุขกับความสำเร็จในครั้งนี้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่จุดสูงสุดที่คุณต้องการ สู้ๆนะ ขอให้มีช่วงเวลาพักผ่อนที่ดี และคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันชาวสิงคโปร์คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า กุลวุฒิคือหนึ่งในผู้เล่นมหัศจรรย์ในความคิดของฉัน การเล่นของเขามันสุดยอดจริงๆ Loh Kean Yew ไม่สามารถต้านเขาได้ในวันนี้ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันชาวสิงคโปร์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ